สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบกับบ่าวหน่องอีกแล้วครับมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันบ่าวหน่องเองครับ ความฝันบ่าวหน่องเอง ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่าตัวเลขสิเข้าหรือบ่เข้าแต่ว่าบ่าวหน่องฝันบ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง หลายคนถามมาครับว่าว่า ว่าบ่าวหน่องฝันละบ่คือบ่เว้าสู่ฟังแหน่ บ่าวหน่องฝันมานี่หลายคืนแล้วครับแต่ว่าบ่าวหน่องยังบ่มีโอกาสได้มาเว้ามื้อนี้บ่าวหน่องก็เลยได้มาเว้าสู่ฟังครับผม ตั้งแต่ฝันมื้อนั้น จนฮอดมื้อนี้ ก็ประมาณ สองสาม มื้อล่ะ แกยังบ่ฝันอีกครับ ฝันฝันบ่ฝันแต่จำบ่ได้ครับ มีฝันเดียวนั่นล่ะที่ผมจำได้แม่นเลย จำได้แม่น จำได้ชัดเจน บ่าวหน่องฝันเห็น เจ้าอาวาส วัดบ้านขะยูงครับ เจ้าอาวาสวัดบ้านขะยูง หรือชาวบ้านเพิ่นเอิ้น พระอาจารย์นรินทร์ พระอาจารย์นรินทร์ครับผม ชาวบ้านตามภาษาชาวบ้านเพิ่นสิเอิ้นพระอาจารย์นรินทร์ บ่าวหน่องฝันเห็นหลวงปู่ครับ บ่าวหน่องฝันเห็นเพิ่น บ่ได้ฝันเห็นผู้เดียวนำ ฝันเห็นว่าเพิ่นมากับหลวงปู่สวงครับ มากับหลวงปู่สวง ในความฝันน่ะ เหมือนกับบ่าวหน่องไปอยู่ ในสถานที่สถานที่หนึ่ง เหมือน เหมือนวัดกับบ่แม่น เหมือน เหมือนเป็นบ้านคนกับบ่แม่น มันก้ำกึ่งก้ำกึ่ง ในสถานที่ตรงนั้น แต่ว่า บ่าวหน่องฝัน เห็นรถคันสีขาวคันหนึ่ง ขับมาแต่ไกลเลยเด้ ตอนฝันน่ะขับมาแต่ไกลเลย บัดนี้ ไปเบิ่ง มันมีผู้ชายอยู่นะ ในรถนะมีคนอยู่ในรถนะ สามคน มีคนอยู่ในรถสามคน บ่าวหน่องก็เลย แนมเข้าไปเบิ่ง เพราะบัดนี้ รถคันนั้น ขับมาจอดอยู่ตรงหน้า อยู่ตรงหน้าบ่าวหน่องเลย รถคันนั้นขับมาจอดอยู่ตรงหน้าบ่าวหน่อง พอเปิดประตูออกมา บ่าวหน่องถึงกับอึ้งเลย ด้านข้างด้านข้างคนขับ เป็นหลวงปู่สวง ด้านหลังหลวงปู่สวง เป็น พระอาจารย์นรินทร์ครับ บ่าวหน่องเห็นบ่าวหน่องก็แบบ โอ้ คือว่าเป็นบุญคักแท้ บ่าวหน่องเว้านะ บ่าวหน่องนั่งลงบ่าวหน่องก็ยกมือพนมมือบ่าวหน่องว่าโอ้ปู่เอ้ยจะแม่นลูกหลาน เป็นบุญลูกหลาน เห็นพระอาจารย์กับหลวงปู่สวง บ่าวหน่องบอกเพิ่นสินะ เห็นพระอาจารย์กับหลวงปู่สวงนั่งรถมานำกัน เป็นบุญลูกแห้งว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลย เบิ่งทะเบียนรถคันนั้น ทะเบียนรถคันนั้น เป็นรถที่ปู่ใส่อยู่ประจำ คันสีขาว รถเก๋งน่ะ ที่บ่าวหน่องไปถ่ายคลิปอยู่วัดน่ะ เป็นรถเก๋งครับคันสีขาว บ่าวหน่องเห็นรถคันนั้นครับ แล้วก็ข้างในก็มีผู้ชายอยู่สามคนครับ ก็มีคนขับรถคนหนึ่ง หลวงปู่สวงนั่งหน้า แล้วก็ ไอ้พระอาจารย์นรินทร์ เพิ่นนั่งข้างหลังครับ ลองแปลเลขเบิ่งเด้อครับเด้อ ลองแปลเลขเบิ่ง แต่ว่าทะเบียนรถคันนั้นก็ ห้าศูนย์หกหก ห้าศูนย์หกหก อายุหลวงหลวงหลวงพ่อนรินทร์ เจ็ดสิบเอ็ดปี นะครับเนาะอายุหลวงพ่อ เจ็ดสิบเอ็ดปี แต่ว่าอายุหลวงปู่สวงนี่ ในโลกใบนี้ บ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าหลวงปู่สวงอายุจักปี บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ เพราะว่า หลวงปู่สวงนี่ อยู่เหนือกาลเวลา ถ้าผู้ใดได้เคยฟังประวัติหลวงปู่นี่สิฮู้ครับ ว่าประวัติหลวงปู่เป็นแบบใด บ่าวหน่อง ตื่นขึ้นมาในมื้อนั้น บ่าวหน่องตื่นขึ้นมาในมื้อนั้น บ่าวหน่องยังคิด จังไดล่ะ มันบอกบ่ถูกอะ มันบอกบ่ถูกตอนแรกบ่าวหน่องว่าสิไปเว้าเว้าความฝันอยู่อยู่วัดขะยูงเด้ บ่าวหน่องฝันก่อนที่บ่าวหน่องจะไปขอโชคอยู่วัดบ้านขะยูง แต่ อยู่วัดมื้อนั้นคนหลายครับ คนหลายบ่าวหน่องก็เลยบ่ได้มีโอกาสเว้าอยู่วัด บ่าวหน่องก็เลยมานั่งเว้าอยู่บ้าน ก็บ่แน่ครับ หลวงปู่เพิ่นอาจสิมาบอกเลขก็ได้ อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับ นั่งรถมาบอกเลขเลย เลขสิเป็นตัวใดอันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ถูกเลยครับ ผู้ใดแปลได้ตัวใด คอมเมนต์ครับคอมเมนต์มาบอกกัน อายุบ่าวหน่องก็สี่สิบสาม อย่างสี่สิบสี่ นะครับเนาะ อายุ อายุหลวงพ่อเจ็ดสิบเอ็ดปี อายุหลวงพ่อนรินทร์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีพศเกิดกับสองสี่เก้าห้า อันนี้คือบ่าวหน่องบวกลบคูณหาร ปกตินะครับเนาะก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ บ่สองสี่เก้าห้ากับสองสี่เก้าหกนี่แหละประมาณนี้ครับ ลองมึงครับลองพิจารณาเบิ่งเด้อ เลข ทะเบียนรถห้าศูนย์หกหกคันที่หลวงปู่เพิ่นนั่งมากับหลวงปู่สวง พศเกิดบ่าวหน่องก็ สองห้าสองสองครับ ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเขียนลงให้เบิดล่ะครับตัวเลข ทั้งพศเกิดทั้งวันที่เกิด แล้วก็อายุของบ่าวหน่องนำ เพื่อหยังเพื่อไว้เป็นแนวทางครับ บ่าวหน่องฝันดีครับ ถือว่าฝันดีสำหรับบ่าวหน่องแห้ง แล้วก็ที่สำคัญคือมีผู้ชายอยู่ในรถ สามคนครับ มีคนนั่งอยู่ในรถสามคน หรือหรือหรือเลขสามหรือหรือสามคนนี่สิมาเป็นปริศนา ในความฝัน ก็ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่ง คิดวิเคราะห์ดีๆ ซอยบ่าวหนองนำ บ่แม่นหยังเด้ซอยบ่าวหนองนี่ล่ะซอยบ่าวหนองว่าตัวเลขมันสิเป็นตัวใด ทะเบียนรถที่หลวงปู่ขับมาเนาะ ห้าศูนย์หกหกอยู่ในรถมีผู้มีคนนั่งมาในรถสามคนครับ คนขับ หลวงปู่สวงหลวงพ่อนรินทร์ครับ สามคน ลองเบิ่งครับลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งเด้อ งวดวันที่ หนึ่งกันยายนหกหกครับผมเพื่อ อาจจะเป็นฝันดี สำหรับบ่าวหน่อง แต่สำหรับบ่าวหน่องเองบ่าวหน่องว่าฝันดีแฮงครับแต่ว่าส่วนตัวเลขนั้น นอกเหนือจากที่บ่าวหน่องเขียนให้แล้ว มีตัวใดอีกบ่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาแต่ว่าบ่าวหน่องยังแปลกใจปริศนาที่ว่าเป็นผู้ชายสามคนนี่ล่ะ เป็นผู้ชายสามคนนี่มันสิเกี่ยวกันบ่นะมันสิเกี่ยวกันบ่ แต่ว่า เป็นพระอันสององค์แต่ว่าเป็นคนขับรถผู้หนึ่งเป็นสาม ก็ลองบังคับสิเป็นสามหยัง หรือสิเป็นสามห้าบ่สามศูนย์สามหกหรือสิเป็นเอามาบวกใส่ครับอายุหลวงปู่บ่ สามเจ็ดหนึ่งก็ได้เนาะสามเจ็ดหนึ่งก็ได้หรือสิเอามา บวกใส่กันก็ได้ ก็บ่ฮู้ครับลองเบิ่งลองแปลมาแปลมาแล้วก็มาเว้าแล้วก็มาคอมเมนต์ให้บ่าวหน่องนำนะครับเนาะ เฮาสิได้รับโชคไปนำกันครับผมงวดวันที่หนึ่งกันยาหกหกครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่าวหน่องอาจจะฝันดี แต่อาจจะซื้อเลขบ่ถูกแต่ว่า อาจจะได้โชคอย่างอื่นก็ได้อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้ครับผม จังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาขอให้ทุกคนถูกหวยงวดวันที่หนึ่งกันยาและทุกๆงวดสวัสดีครับ